ข่าวลับข่าวแรกเป็นข่าวร้อนของรัฐบาลไทยค่ะ ซึ่งช่องวังหลวงมองว่ารัฐบาลไทยต้องทำความจริงให้ปรากฏโดยเร็วที่สุด จากกรณีที่สสเยอรมันถามเรื่องการจัดเก็บภาษีในหลวงรัชกาลที่สิบ โดยเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อสำนักข่าว Deutsche Welle ซึ่งเป็นสื่อกระแสหลักของเยอรมนี รายงานว่าเซวีม ดาเดเลน สสจากพรรคฝ่ายซ้าย เรียกร้องให้กรมสรรพากรของมลรัฐบาวาเรีย ตรวจสอบการชำระภาษีที่อยู่อาศัย
ช่องวังหลวง
รวมถึงภาษีมรดกของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบ โดยสาเหตุที่เซวีม ดาเดเลน เรียกร้องเรื่องนี้ เนื่องจากสื่อเยอรมนี เคยรายงานว่าพระองค์ทรงมีพระตำหนักส่วนพระองค์ในเมืองทุสซิ่ง มูลค่าประมาณ สิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สามร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท และมีรายงานเพิ่มเติมจากสื่อเยอรมันว่า พระองค์มักเสด็จประทับที่โรงแรมแกรนด์ชานาบิเคลในเมืองกามิช พาเทนเคเชน ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองทุสซิ่งประมาณ หกสิบ กิโลเมตร มีการตั้งคำถามที่ยังคงค้างคาในรัฐสภาเยอรมนีว่าตกลงแล้ว ในหลวงรัชกาลที่สิบ ยังต้องมีการชำระภาษีมรดกหรือไม่ เนื่องจากกฎหมายของเยอรมนีกำหนดให้ผู้ที่ได้รับมรดก ต้องเสียภาษีมรดกร้อยละสามสิบ ของมูลค่ามรดกทั้งหมดที่ได้รับ ซึ่งสสพรรคกรีนและพรรคฝ่ายซ้ายที่ตั้งกระทู้ถามในสภาเมื่อสองปีก่อนระบุว่า หากต้องเสียภาษีมรดก ในหลวงรัชกาลที่สิบ อาจต้องเสียภาษีมรดกมูลค่าสูงถึง สามพัน ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งแสนล้านบาท เนื้อข่าวยังรายงานต่อไปด้วยว่า รัฐบาลเยอรมนีชุดก่อน ตอบคำถามเพียงสั้นๆว่า การจัดเก็บภาษีมรดกเป็นหน้าที่ของรัฐบาลมลรัฐ สำนักข่าวดอยช์เวลเล่จึงได้สอบถามไปยังกรมสรรพากรแห่งมลรัฐบาวาเรีย ในประเด็นการจัดเก็บภาษีของในหลวงรัชกาลที่สิบในเยอรมนี แต่กรมสรรพากรแห่งมลรัฐบาวาเรีย ปฏิเสธที่จะตอบคำถามเรื่องการชำระภาษี ด้านเซวีมเดลาเลน ให้ความเห็นต่อเรื่องนี้ว่า เป็นเรื่องไม่ดีเท่าไหร่นัก ที่มีข้อกังขาเรื่องนี้เกิดขึ้น จึงเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ ต้องปฏิบัติต่อทุกคนในเรื่องนี้อย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน ตามการรายงานข่าวของสื่อต่างๆในเยอรมนี พบว่าประเด็นปัญหานี้ถูกหยิบยกมาพูดคุยกันทั้งในระดับมลรัฐและสหพันธรัฐ
ช่องวังหลวง
อย่างน้อยๆก็สามครั้ง ตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และข้อที่พึงพิจารณาประกอบก็คือ รัฐบาลปัจจุบันมีรัฐมนตรีต่างประเทศที่มาจากพรรคกรีน ซึ่งเป็นพรรคที่มีสสทั้งในระดับสหพันธ์ และระดับมลรัฐ ถูกตั้งกระทู้ถามในเรื่องนี้เมื่อปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสาม คำถามที่อยากถามก็คือ รัฐบาลไทยและกระทรวงการต่างประเทศทำอะไรอยู่ เรื่องนี้เป็นเรื่องขององค์พระประมุขของราชอาณาจักรไทย ต่างประเทศเขานำเสนอข่าวถึงขนาดนี้ จริงเท็จอย่างไรไม่ทราบ เราเห็นด้วยกับข่าวหรือไม่อย่างไร ก็แล้วแต่
ช่องวังหลวง
แต่เหตุใดรัฐบาลไทยและกระทรวงการต่างประเทศไม่ชี้แจง ไม่แถลงให้ประชาชนคนไทยได้รับรู้รับทราบเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะอย่างน้อย หากเป็นเรื่องที่ไม่จริง รัฐบาลไทยจะได้ปฏิเสธ และหาทางปกป้องพระเกียรติยศของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อไป ประชาชนคนไทยจะได้สบายใจ ข่าวที่สองเราไปรับชมเรื่องราวเบื้องหลังพระราชกรณียกิจที่จังหวัดสงขลาที่ผ่านมาของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญากันบ้างค่ะ โดยล่าสุดนะคะ คุณหมูพลพัฒน์อัศวประภา เจ้าของแบรนด์อาซาว่า หนึ่งในคณะทีมงานกูรูของสมเด็จเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ผู้มาให้คำแนะนำนักออกแบบผ้าไทยที่ภาคใต้ ก็ได้โพสต์ถึงข้อความประทับใจ หลังจากที่ได้ร่วมงานกับสมเด็จเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีดังนี้ค่ะ ได้มีโอกาสตามเสด็จในฐานะคณะทำงาน ในโครงการของทูลกระหม่อมเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ได้เห็นพระปณิธานที่มุ่งมั่น ที่จะทรงพัฒนางานออกแบบผ้าและผลิตภัณฑ์หัตถกรรม จากภูมิปัญญาไทยในรูปแบบต่างๆ จากหมู่บ้านและหลากหลายชุมชนทั่วประเทศ ท่านหญิงทรงงานอย่างหนัก ด้วยพระจริยวัตรที่งดงามและเป็นกันเองกับทุกคน และเห็นได้ชัดว่างานออกแบบผ้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆนั้น ถูกพัฒนาขึ้นตามลำดับในทุกๆปี สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนต่างๆเป็นอย่างมาก ข้าพเจ้ารู้สึกปลาบปลื้มใจอย่างยิ่ง ที่มีโอกาสถวายงาน และร่วมขบวนเสด็จในครั้งนี้ โดยจากโพสต์นี้นะคะ เราก็จะได้เห็นพระอิริยาบถเบื้องหลังการทำงาน ที่พระองค์เสด็จโดยเครื่องบินพระที่นั่ง พร้อมด้วยคณะทีมงานทั้งหมด ซึ่งเป็นภาพที่ไม่สามารถเห็นได้ง่ายนักค่ะ
ช่องวังหลวง
และมาต่อกันที่เรื่องแฟชั่นที่สมเด็จเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีทรงโปรดบ้างนะคะ หลายท่านคงจะจำได้ค่ะกับคลิปที่ช่องวังหลวงเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งเป็นคลิปที่สมเด็จเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี เสด็จไปขอพรและทรงบำเพ็ญพระกุศล ที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ซึ่งการเสด็จในครั้งนั้น ประชาชนต่างก็โฟกัสไปที่พระธรรมรงค์หรือแหวนรูปนิ้วสีทองเหลืองอาราม แล้วก็มีชาวเน็ตไปค้นหาค่ะว่า แหวนนี้เป็นแบรนด์ไหนกันแน่ ซึ่งเพื่อให้ข้อมูลมากขึ้นกว่านี้นะคะ ทางช่องวังหลวงก็ได้ไปค้นหารายละเอียดมาให้แล้วค่ะ แหวนวงนี้สนนราคาวงละ หกร้อยห้าสิบ ยูโร หรือประมาณ สองหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท แบรนด์นี้มีชื่อว่า Elsa Schiaparelli แบรนด์โอตคูตู ซึ่งเป็นแฟชั่นชั้นสูง ชื่อดังของปารีสฝรั่งเศส ซึ่งถือกำเนิดในปีพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบ หรือเมื่อ เก้าสิบห้า ปีที่แล้ว โดย Schiaparelli นะคะ เป็นแบรนด์ที่หลอมรวมเอาศิลปะ ตัวตน ความเหนือจริง และการแต่งกายเข้ามาไว้ด้วยกัน ว่ากันว่าแบรนด์ Chanel และ Schiaparelli นั้นกินกันไม่ลงเลยในยุคสมัยนั้นค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้ มาดามเอลซ่า สเคียปาเรลลีจะเสียชีวิตไปแล้วด้วยวัย แปดสิบสาม ปี แต่มรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือความมุ่งมั่นของเธอในจินตนาการ แบรนด์ Schiaparelli นั้นที่สมเด็จเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีทรงโปรด มีคอลเลกชันเครื่องประดับที่โดดเด่น ด้วยโลหะหรูหราอย่างทองคำ ซึ่งมีเอกลักษณ์ด้วยการนำรูปลักษณ์ของร่างกายมนุษย์ มาเป็นธีมหลักในการออกแบบ บนพื้นฐานของความเหนือจริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดวงตา จมูก ปาก ใบหู หรือแม้แต่ยอดปทุมถัน เล็บ และนิ้วมือ
ช่องวังหลวง
ซึ่งได้กลายมาเป็นแหวนที่สวมแล้วดูเหมือนนิ้วปลอม ช่องวังหลวงคิดว่าอาจเป็นด้วยจินตนาการที่แฟนตาซีนี้เองนะคะ ที่ทำให้สมเด็จเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีทรงโปรดแฟชั่นแบรนด์ชั้นสูงนี้ รวมไปถึงพระองค์เสด็จไปทรงงานที่ปารีสอยู่ตลอด จึงทำให้ทรงซึมซับแฟชั่นชั้นสูงจากแบรนด์ต่างๆในปารีส และอาจเป็นเหตุผลอีกอย่างหนึ่ง ที่แบรนด์นี้มีอักษรตัวแรกเป็นตัว เอส เหมือนพระนามสิริวัณณวรีของพระองค์เองด้วยค่ะ ข่าวลับข่าวแรก